สบายดีป่ะลุงได้ไหม
เฮ้ยไปใช้ก่อนนะ
บ๊ายบาย
สบายดีป่ะลุง
ขาจาน
ฮะ
กินเนี่ย
ไปเบิ่งขาจานตัวจะว่าว่ามึงนองตรงตรงพกอยู่ทาง
ปากย่านไม่ใช่นะ
แซ่บเด้
หน้าบักโคตร
มื้อนี้ไปยังคือบ่ไปโรงเรียน
ไปหมกเผาโรงเรียน
ฮะ
จะไปหมกเผาโรงเรียน
สิไปหมก ไปยังหมกนะซื้อบัก FC มาผ่ากันอีติ้วหน่อยเด้อ
ไปสืบวิชา KFC
โอ้
เออเออซื้อมาให้กินหน่อยเด้อซื้อมาติ้วกินน้ำหน่อยเด้อ
ย
เด้อ
เขาเขาบอกเขาบอกให้เขาใส่บักพริกหลายๆเลย
อืม
กินบ่บอกบักพริก
อืม
น้ำปลาร้า
อืม
ปลาแดก
จังมุ่งสิไปนำกับแม่บุ้ม
ห่วยปลาแดก ด่างขึ้นเลยได้มึงมึงสิกินบ่น้ำด่าง น้ำด่างของญี่ปุ่น
โอ้น้ำด่าง
เฮ้ยประเทศลาวก็มี
โอ้ยบ่เคยได้กินจากเบิ่งเด้เนาะ
ของพอก็มี
โอ
พอ้มากิน
โอ้ เอามาต้อนใหญ่เงิงเด้อ
ตอนยังได้เหลือ
น้ำอีหยัง
น้ำด่าง
น้ำด่าง
น้ำด่างของญี่ปุ่น
ไปเมื่อเอา
เมื่อเอาบ่าวันถิวันเสาร์
อืม
โอ้ย
บัดที่ของเพิ่นนะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเป็นผู้ขี่ถี่ไปจนเบิดดอก อ้าวโอ้ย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 ถ้ากินตะกรวยโอ้ยโอ้ยสีขาวดังนั่นบักอ้วนเอ้ย
เขาดัง
ขี้ดังก็ลงแล้วกูบ่กินเด้อไข่ซื้อยังบ่กินบัดนี้
น่านะ
อันนั้นก็มีแต่ปบอันนั้นก็ได้ไปหลีอีกนะ
มันเป็นหมอสองหมอแปลงหล่นมันดำเบิดเลยเหลือน่ะมึงหมุนเขาไปยังก่อนเนี่ยนะ
บ่ติ้วบ่อยากนะ
นี่รีบนี่
ติ้วกินหลายนะติ้วเป็นไออยู่นี่
รีบ
บินไอก็กิน
กินบ่ได้
บอ
เอ้าเอ้ามากระโดมากระเดมากระเดอเหตุพระเย็นเตะติ้ว
อะ เอาแขนคือเป็นสีผ่ายิงมาเบิ่งดู
อืม
ยิงดู
อืม
เออ ขนมนั่นน่ะแก้วขนมมาเตะ อี แก้วขนมมาเตะ โอ้ย
โอ้
เอา เป้ง โอ้ย อีเป้งอีเป้ง
อย่าเฮ็ดกับกันลูก
อีเป้ง
เฮ็ดแน่นั่นติล่ะ
อย่าเฮ็ดนั่นนั่นบ่งาม
หยอกหยอกกันเจ็บเจ็บ
โอ้ยจ่อยเอ้ยแซ่บแล้วเพิ่น
อืม
อืม
หาแนวกิน
อืม
ได้กินเปลือกหน่อไม้
ยายเงิงกับสัมพีหรอก
ห่วยน้ำน้ำกอกระดึงไปเลย
จักไปสิบ่คือผีหลอกแล้วออกมาแต่ป่าบ่
น้ำน้ำหันกอกับมึงอยากกอกับกอ
ผีหลอกก็สิใกล้กว่าจุมเฮาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแล่นฮูลาตาตี
อื้อหือ
ทีมแล้วลูกมัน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 เก่าแล้ว มันใช้งานบ่ได้เลยลูก
เพราะว่าข้อยก็บ่บ่ย้านเท่าใดดอกคิดว่า อือเขาไปได้อยู่ดอกส่ำนี้
อืม
ไปไปแห่งลายเขาแล้วค่ะ
มันก็คือสิบ่บ่หลายหั้นใดคือว่ามันบ่หลายเท่าอยู่บ้านข้อยดอกอยู่บ้านข้อยแฮ่งหลายแล้วก็คือว่ามันสิบ่หลายส่ำนั้น
อืม
อืม
ก็สิเข้าไปหั้นโลดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแฮ่งหลายไปหลายไปหลายไป
หาบ่เดียวก็บ่มีบ่
หัว หม้องสิจอด อันนี้หม้องสิเอาตีนลงก็บ่มีรถสิเอาตีนลงแล้วย่อหัวไว้ท่าอยู่จั่งซี้อยู่คือจั่ง
อืม
โอ้ย อยู่บ่ได้แล้วแนวนี้นะ
มันเตรียมสิโดด เพิ่นจังมาแล่นน่ะว่าจังว่าหัวขวัญ
มันลาย
มันหลายอีหลี
ลายอหลีหั้นแหละ
อยู่บ่ได้เด้กูแนวนี้น่ะปบออกมาติบาดนี้
แม่เขาไปโหลดไปหยุ่มหยุ่มน้ำหัวน้ำแข็งเสือหัวพอดีเลยปาดออกแล้วก็เอาเสียมผาดไปบัดนี้เสียมผาดมันหอยต่อเต็นฮะเด้มันหย่อนลงมา
บ้งพี่น้องเอ้ยบ้งหลายหลายมันเป็นคือปีก่อนปีมันสิแล้งนะ
มัน มันแหลงเนาะมันแหลงมันก็เป็นแนวนี้
เออ ปีปีนั้นเด้แม่ปียำย่างหั้นน่ะ
อย่า อย่ามันกินยับเข้ามาหลาย
มันมีมันมีมันมีปีหนึ่งอยู่บ้านคือกันบง
นี่ก็ไปไปเนาะ
แม่จุจีเก็บอะไรน่ะ
หลายหลาย เออนำหนทาง
นี่ก็ไปนี่เอาไว้ใช้นี่
เออไว้เตียงหั้นแหละลูกขอบใจละลาย
นำหนทางก็มีเบิดบงค่ะมันไต่ข้ามหนทางมีตัวบักใหญ่บักใหญ่อยู่พู้นคือกัน มีปีเดียวน่ะบงหลายนี่
อืม
อืม
ปีนี้ก็จักสิเป็นคือปีนั้นบ่จัก
จ้าแหละ
มันแหลงอีหลีหรอ
ถ้าโตใหญ่กูย่านถ้าจำนี่กูบ่ย่านใครคะนึบซ้ำหน่อไม้นี่ห่วยกูย่านแล้วกัน
อืม อยู่ เอ่อ บ้านหั้นมันแฮ่งตัวใหญ่นี่ตัวส่ำนี่นี่
อืม
ตัวส่ำนี่แล้วก็ตัวยาวๆพี่
อืม อืม
แบบเดียวกับบกอันนี้แล้วมันก็เฮ็ดงึบงึบ
เออ
งึบไต่โอ้
อันแล้วเฮาให้จนใจสิขาดแม่บักเต้เอาใส่เฮาตะกี้น่ะแม่บักเต้เปิดควงได้คะแนนหมูย่านมีแต่อยากเอาใส่หมู
เทื่อกับลูกมัน
อืม
ขนาดคือกันได้เรื่องดื้อ
ไปกูดมันกับเจ้าด้วยเนาะแม่เนาะเอาให้จนสิตายน่ะ
อืม อืม
บ่วงกระหนึบใหญ่ใส่แขนเฮาน่ะ
เรื่องดื้อขนาด แต่ยังน้อยหั้นแม่บักเตะนี่ก็ได้
โอ้ยสินขาดอยู่แท้ก็บ่ยั้งเฮ้ยมาหัดโตเฮาเป็นแดนเซอร์เพิ่นก็ร้องเพลงให้เฮาพร
อืม
บ่พรก็ตีเจ้าจนสิตายให้ข่มเหงหมู่
เพิ่นว่าแพ้หมูอีกแล้วเพิ่น
แพ้หมู่รถจักรเพิ่นก็เป็นก่อนหมู่เฮาตะกี้เพิ่นมีรถจักรเนาะรถดีมแต่ข้าวตะกี้
อืมวิว่าซั่นบ่กับบักเด
บิดมาอืมบ่อนได้บ่ถึงก็ตีนก็จะๆๆๆๆๆลงไปหาค้ำแถวใหม่ หาผู้แห้งควบกินกับหมูมาตัวให้โดดเที่ยงกินนมกระโดดจุซบโปซบปัวหายเลือดแตกเลือดแตน
ชมผู้เดียว
เพิ่น เพิ่นมันคล้ายเครื่องไงเนาะมึงโดดแล้วว่าแม่คันมึงโดดลงมากูใส่กินนมแล้วแต่ซอยปองหนึ่งว่าจังว่าท่านนี่กระโดดโลดจะกิน โดดลงมากับปากขาบดินเลยตีซบเบอร์เลือดมาย่อยออก
แหลกเก็บแหลกปวดแหลกกินมั้ง
อืมแหลกกินเฉยได้ใช่ไหมคนคนแห้งควบกินอยู่ตะกี้
อย่าเขาเล่นนะอย่าเขาเล่นนะ
เออได้พอแล้วอยู่ได้เพิ่นนี่ก็ได้
บ่แม่นพอแล้วกับตัวดื้อนะแม่บักเต้
แม่บักเตะนี่แต่ว่าอันอันไหว่าจะกินหัวจั่วหน่อยนะ
อืม
อืมกับแม่บักเต้แหละหาอยากกินจัวน่ะ
เห็นจัวกายมากค่ะ
เห็นจั่วไก่ว่าอยากกินจั่ว
เห็นเหลืองๆเลย
กายลูกสีสว่างเขามาใหายมึงเป็นหยังอีบุ้มใหายอยากกินจัวน่ะนะน่ะเรื่องเรืองอะ
ให้อยากกินหัวจั่วหน่อยว่าซั่นว่า
อืม
เหลืองๆน่ะบ่
อืมแม่ก็จะมาตีหัวเพิ่น
กินโลดกินโลด
นี่นะจะบัดอยากกินจัว
สังไหไฟใหม่บ่
อืม
เหลือเกิน
จังให้ไปใหม่แล้วจะกินจัวกินเนนไป เห็นเหลืองๆอะไรล่ะยะจักว่าอย่างนั้นนะคะเต้เต้ได้อะไรนะฮะเขาหาว่าเขาเห็นอยู่ผากจานงับอย่างอยู่
อืมไม่ได้ได้บ่
ก็ที่ได้นะว่ายังบ่มาอยู่
ถึงเอาเนาะ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้มันขาน
มันท่าน
อืม
เออโอ้เฮงวันคักอีกจังแม่น
วันข้านออกใหม่หกคำ
มาถูกแกงสามสิกินพี่น้องเอ้ยได้สำนีก็ดิไปหากัน
เดือนหก โอ้ย มันเจ้าสุดข่อยสุดมันก็บ่หลายหั้นได้ดอกบัดอะนะ
อืมก็หลายเติบอยู่หนอมันก็มีอยู่
เออใครกว่ามื้อนั้นอยู่
อืม
เออมันก็ได้เติบอยู่ดอกบัดเฮาจักแล้ว
อืมหลายเติบแล้วหากเฮ็ดตอนน้อยแล้วเด้อตอนน้อยแล้วเราบ่มักปานใดมันสดบ่เต็มปากเต็มคำเออเบื่อก็เป็นนะมึงไปเลยอีจ่อยมาไหม
อิ่มนะ
อ่าป้าเป้ว่าที่เขาอะมันจะเขาอะ
ไผอยากกินข้าวนะ
เป้ไว้ทำไว้ฮะ
ไปแม่มึงกินข้าวว่าอยากกินข้าว
ไปเมื่อกินน้ำกันเลยแล้วห้องเลยโอ้ยฮะฮะเอาไว้
เอาให้น้องลูกน้องสิหายเต้เอ้ยเต้น้องสิหายลูก
เด้
อุ้ย
ไปนะแม่เมื่อกินข้าวนะพ่อใหญ่พามสิพาเมื่อกินข้าวนะ
อ้าตากินแกงหน่อไม้
เออ
บอกไปแล้ว บอกไปแล้วบอกไปแล้วอยากขากินแกงหน่อไม้นะต่อ
มาห้ามกินเค้กได้บ่
กินเพชรได้ติ
ได้
หืม
ฮะ
กินได้
อย่าชูให้ได้
อย่าสิหายได้ค่ะมันเพชรนะ
เออขันเพชรก็กินน้ำ
สาธุชนะ
อืม
คันหวานนั่นนะคันหายเด้ติ้วตีสำได
บายเดินเลขห้าอันนี้ป้ายรถห้าหนึ่งเจ็ดหก
โหแม่
ห้าหนึ่งเจ็ดหก
หืมหายคือ
มันอ่านก็เป็นหายบักอีอ่านยังบ่ได้ฮู้เรื่องได้หั่น
ห้าหนึ่งเจ็ดหก
บักอียังบ่ได้ฮู้จักหยังได้หั่น
เออเอาบักเป้งเด้
อิหยังอ่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกเลย
ตัวได้เลขหาสี่เสียอยู่อย่าเพิ่งอย่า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 หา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 แป้งตัวใดเอาตัวได้เลขหา
ห้าหนึ่งเจ็ดหก ห้า
ตัวใดเลขหา
แม่นบ่
น่ะสี่ไปแล
เออ้
ว
เอาอีเด้สิเออเอาเต้เด้ตัวได้เลขหา
อาเต้ได้ลูกไปสี่มึงดูลูก โอ้สรุปว่าพวกเขียนอยู่ในนี่นะเด้นะหนึ่งได้สุกได้ใช้เลขหนึ่งใช้เลขเจ็ดใช้เลขหก
อืม
อันนั้นได้โตยังสัตว์ตัวนี้โตยังกับโตยังนี่
กอไก่
ตัวนี้เด้
ขอไข่
เอา
ชอเชื้อ
เออ
เสือ
ลูก
ซอเสือซอสาง
เสือเสือ
ป้าฉันรู้ว่ายังเก่งกว่าอีน้อยอยู่อีน้อยบ่ได้หูได้
เออ เออ
แล้วนั่นแหละมันไปเฮียนอยู่ในเมืองน่ะเขาเจ้าใส่ใจเขาเจ้าสอน
เอาเนี่ยเขาอยู่นะเดี๋ยวก็ได้กินเงิน
อืม
เออ
ปักแป้งหัวจักอยู่เลย
เดือน กินเงินวัน
กูได้กูแก่กูภาษากูได้ ย่อยุ่งนะมึงหูจัก
เก่ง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 หลายไอ้เต้
อืม
เห็นว่าผู้ใดมีเงินแล้วเขาเจ้าเอาไปเฮียนอยู่ผู้โลดเขาเจ้าใส่ใจในการเฮียน
เอาเขาเอาผ้าเหรียญผ้ายังผ้า
เข่งขัดว่าง่ายซะก็คือแบบ
เออ
อืม
อยู่บ้านเฮากันนะอยู่ดอกตะวันแบบ
เอาไปไปเอาคาดมายังไง
นัก นักเรียนก็หลายคนโพด
จักจักปีอาเตนี่
สี่ปีไป
สี่ปีปลาย
ป้ายรถตัวนี้ดู
ที่เขาหาปี
ซิวซิวมาป้ายรถตัวนี้ซิว
เห็นบอกมันรู้จักมันเฮาเรื่องมันจะอ่านเป็นมันอ่านเป็นเจย
อ่านดู อ่านอ่าน
โอ้มันหายไปบุกบ้านโลตัวนั้นนะ
มึงจักเลขห้านี่ห้าหนึ่งเจ็ดหก
เออเอออันเดียวกันนั่นแหละลูก อืม
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดหก
น่ะ
โอ้จะนอนกระดูกสตีก็หายกัน
ขณะมื้อคืนน่ะไผก็ว่ามันบ่เจ็บเบิ่งน่ะก็หัวโปมือน่ะจนซ้ำเน่า จนห่อเลือด
เจ็บถ้าเจ็บหามันเจ็บหาบ่เห็นว่ามันเจ็บอยู่ในใจ
อีพ่อเห็นแล้วนิ้วโป้มือมันน่ะจนห่อเลือดน่ะ
ตั้งติง
จกอีแม่ทับเมื่อคืนน่ะ
ลูกจะเป็น
มันบอกให้ขั้นไปใช้เนาะ
เออ
มันก็กัดแหน่มันเจ็บแห้ง
ดีดีแต่มันกั้นหน่อยเด้มันคันคันซ้ำนั่นน่ะปกติ
มันมันใครเยอะมันกันซ้ำนั่นปกติของมันมันเจ็บแหละซ้ำนั่นปกติบ่ได้เจ็บแห้งเท่าใดคือกันสุดน่ะสิได้เจ็บหยังเพิ่นพี่กลมซื่อๆก็ว่า
คันปกติน่ะมันสิเออ อืม
มันนี่นะมันหนับจังเลย
บัด
มันนับบ่เป็นซะบักหลาซ้ำลูก
มันนับหกเจ็ดหนึ่งหกมาแม่นมันนับหกเจ็ดหนึ่งห้าบ่มันหนับ
เห็นบ่
ไอ้เป่ง
มันฉลาดได้มันอ่านเป็น
เหตุการณ์ลูกหลาอย่าเหตุการณ์แนวนั้น
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดป้าป้าบ่เหตุการณ์จังไหนเจ็บ
ไอ้สัตว์มึงออก
มาพี่น้องได้แต่ลาคลิปสำนี้แต่จ้ะพี่น้องได้หลายเติบพออยู่พอกิน
โอ้ย เฮ้ย ปุยปุยสัตว์หนาสัตว์หนา